หมดความเป็นดารา นางเอกร้อยล้าน ทัวร์ลงแบบงงๆ หลังคบไฮโซดังคนนี้ งานเข้าแบบงงๆ สำหรับนางเอกร้อยล้าน อย่างมินนี่ภัณทิรา เรื่องงานก็ปังเรื่องความรักตอนนี้บอกเลยว่าโลกเป็นสีชมพู เพราะว่าเธอก็เปิดตัวคบกับไฮโซหนุ่มหมื่นล้านกี้สราวุธ แม้ว่าอายุห่างกันหลายปีแต่ก็แฮปปี้มาก ล่าสุดนั้นมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ดูไปดูมาเหมือนเป็นกะหรี่เป็นของเล่นคนรวย หมดความเป็นดาราเลย เหมือนกะหรี่รับงาน entertainment คนรวยไม่อายหรอประจานตัวซะขนาดนี้ ตรงๆไปเลยอีกะหรี่ สลิ่มขายจุดจุดจุด เจตนามึงจะเย้ยคนอื่น สร้างความเกลียดชังนะสิ มึงจะแหกอะไรก็เรื่องของมึงจะเย้ยคนอื่นทำไม อีกะหรี่สลิ่มอีชาติหมาสกุลหมา ก็ไม่รู้ว่าชาวเน็ตต้องการอะไร แต่ตอนนี้มินนี่เธอก็ปิดคอมเมนต์ในอินสตาแกรมไปแล้ว